สวัสดีครับมาพบกับผม Deedo นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม ROV แล้วก็จะมาสุ่มกันนะครับผม หาโจ๊กเกอร์ครับมาดูกันครับว่าผมจะโดนไปเท่าไหร่คือผมเติมไป800ปองนะครับ มาดูกันครับผมไหนวะกิจกรรม โอ้ยมันมีกิจกรรมให้เติมปองด้วยนะตอนนี้คือดีนะผมว่า ดูได้10ปอง โอเค เราไปเปิดปองก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปลุ้น มา มันจะได้สักกี่บาทไปปอง20อุ้ย70ได้อยู่นะ มันบอก เปิดเพื่อลุ้นรับคูปอง5ถึง100คูปองแล้วก็5ถึง20อะไรเนี่ย30ถึง50คูปอง60ถึง100ออกยากมากนะผมดูทรงแล้ว อ่ะได้สัก70ไป ก็ยังดีนะถ้าได้อีกสัก70อะ ได้25ดีก็โอเคอยู่ ไปเราไปหาโจ๊กเกอร์กันเลยครับผม คือผมสุ่มไปแล้ว2ครั้ง มาดู จะได้เลยหรือเปล่าจะเกลือเลยหรือไม่ไม่ได้ ไปยาวๆ เพียง ก็ยังไม่ได้เหมาวะเนี่ยดูจากทรงคงเหมาวะเนี่ย โอ้ยเกิน น้องๆเหมาอะโอ้ โหช่อง3เหมาอะแม่งล็อกชัวร์ อะไรวะโคตรกากอะ โอ้ดูดิแม่งเหมา โคตรเลย เหมาดูทรงไม่ต้องสืบไม่ได้หรอก ดูดิ เหมาไอ้ห่าเชื่อผมดิ อุ้ย เฮ้ยออกเลยเหอะโอ้ เกิน ไม่ออกเลยเหรอเกิน อะไรเฮ้ยอย่าเหมาดิไม่เอาไม่เหมา โอ้ โอ้ แม่งโคตรอะโคตรล็อกอะน้องๆเชื่อปะไม่ได้หรอก เปี้ยง ดูดิ โอ้ กากจัด โอ้โห เฮ้ย เกิน ไม่มีดวงเลยเนี่ย เฮ้ยเหมาไม่มีดวงเลยเนี่ย เฮ้ย สรุปเหมานะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห เออ เหมาสรุปเหมา ไม่เป็นไร โอ้โหแม่งล็อกจัดเลย ใครที่จะเล่นก็คิดเอาเองนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่า คือ เหมาทุกช่อง โคตรโอ้กิจกรรมโคตรเลย ไอ้เหี้ยโคตรล็อกอะทุกคนน้องๆดูไว้ กิจกรรมแม่งล็อกจัดเลย โอ้ อะไรวะ โคตรเลยอะ แม่ง
Don't be afraid.
เกิน
Rest assured.
ล็อกเกิน เสียลมว่ะเจออย่างเงี้ย
Water is the origin of all.
แม่งเหมาทุกช่องอะ ไม่มีดวงเลยอะ โคตร ไปสุ่มลอตเตอรี่เล่นอีก เอาขำๆเว้ย
Melt away all the
เนี่ยอยากได้เอลสูเนี่ยคำต้องห้ามเอ้ยคำมาไอ้นี่คำดวง โอ้ กาก มาดูกันอีก5ปองได้หรือเปล่านะ กาก มาดูอีกอ่ะ ไม่ได้หรอก เฮ้ย บั๊ก
I feel a bird of fate.
จิ้มไปเลยไม่ต้องวงไม่ต้องวาดได้หรือเปล่า ได้กระทาย โอ้ยเซ็งกับโจ๊กเกอร์อะไรวะ ไอ้แม่งให้เหมาอะน้องๆดูนะแม่งล็อกจัด พอ
Cease war for.